วันฮาโลวีนหรือวันปล่อยผีเป็นเทศกาลประจำปีเฉลิมฉลองในหลายประเทศทุกวันที่ 31 ตุลาคม อันเป็นวันก่อนวันสมโภชนักบุญทั้งหลายของศาสนาคริสต์ตะวันตก เด็กๆจะแต่งกายเป็นภูตผีปีศาจพากันชวนเพื่อนออกไปงานฉลอง ส่วนกิจกรรมประจำเทศกาลคือการเล่น Trick or Treat ซึ่งเป็นเด็กที่ตระเวนไปตามบ้านต่างๆ และขอลูกกวาด และที่สำคัญคือการแกะสลักฟักทองเป็นโคมไฟ เรียกว่า Jack O' Lantern จุดคบเพลิง ไปบ้านผีสิงที่จัดขึ้น เล่นตลก เล่าเรื่องสยองขวัญ และดูภาพยนตร์สยองขวัญ ด้านนายทิติพรทองดีพันธ์รักษาการผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี สวนสัตว์อุบลราชธานีก็ได้มีการจัดกิจกรรมวันฮาโลวีนขึ้น เชิญชวนนักท่องเที่ยว เที่ยวสวนสัตว์ในวันฮาโลวีน โดยจัดพนักงานสวนสัตว์มาแต่งตัวเป็นรูปผีต่างๆ อาทิ ผีโควิด ผีกระหัง ผีแอนนาเบล ผีป่วยโควิด และหมอผี สร้างสีสันในวันฮาโลวีน และแจกสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ แพ็กเกจขนมห่อคล้ายวัตถุมงคล เข็มกลัดรูปสัตว์ต่างๆ รวมถึงเพ้นหน้าผีฟรีให้กับนักท่องเที่ยว อีกทั้งผีต่างๆ ยังขับรถกอล์ฟนำนักท่องเที่ยวชมสัตว์ ผีให้อาหารสัตว์ โดยนำฟักทองแกะสลักผี แตงไทย แตงโม ให้เต่าสุคาต้า เป็นกิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ ให้สัตว์ได้สัมผัสกับอาหารที่หน้าตาแปลกจากเดิม และสังเกตพฤติกรรมสัตว์ ทั้งนี้ทางสวนสัตว์เปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดเวลา 8:30 น.ปิดจำหน่ายบัตรเวลา 16:30 น.พิเศษส่วนลด 50% เฉพาะลูกค้า AIS เฉพาะบัตรผู้ใหญ่หมดเขต 30 พฤศจิกายน 2564 นี้ รอบโชว์การให้อาหารสัตว์เฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เพนกวินเวลา 11 นาฬิกา เวลา 15 นาฬิกา เสือโคร่งอินโดจีนเวลา 11:30 น.และเวลา 14:30 น.ป้อนอาหารเต่าสุขต้า ณ ส่วนแสดงบริเวณด้านหน้าเสือดำ เสือดาว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 045252761 093-320-9369 หรือทางแฟนเพจสวนสัตว์อุบลราชธานีอุบลซู
ลยุทธวิธีกูโหลด
มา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 
ตามมาลูกมา
มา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 
อุ้ยแม่ค่ะ
เอาให้รอดนะ